แต่ว่า คือ เขาไม่เลือก เหมือนที่เหมือนกูนี่เลยอะเหมือนกู เคยเห็นคอมเมนต์ นี่เลย เห็นคอมเมนต์ใน ในเพจ ไป
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับผมอยู่ชั้นห้านะครับ วันนี้พาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศนะครับผมมุมสูงของกรุงเทพมหานครนะครับต้องบอกเลยว่า สวยมากๆครับกรุงเทพตอน อ่ากลางคืนนะครับผมว่ายาม ราตรีนะครับผมสวยจริงทุกคน ถนนที่ทุกคนเห็นข้างล่างนะครับผมเป็นถนนพญาไทนะครับผมมุ่งหน้าไปยัง แยกปทุมวันนะครับสยามนั่นเองนะครับผมนี่ครับสวยมากๆเลยครับผม ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นี้เองนะครับผมดูครับผมมาภาพบรรยากาศนะครับดูตึกรามบ้านช่องนะครับผม เปิดไฟอย่าง สวยงามว้าว นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับผมย่านสยามนะครับ ส่วนมุมนี้ทุกคนมุมนี้จะไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม อย่างสวยนะครับผม นะครับตรงไปครับผมก็จะไป พบกับ สวนลุมพินีนะครับผม นะครับสวยมาก นะครับข้างหน้าก็จะเป็นห้างจามจุรีสแควร์นะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ศูนย์ชอบนะศูนย์ชอบถ่าย มุมตึกนะครับผมนะ ถ่ายมุมเมืองต่างๆนะครับศูนย์ชอบแบบไปอัปเดตภาพบรรยากาศ การเปลี่ยนแปลงนะครับผมตอนนี้ฝนก็ไม่รู้ว่าจะตกไหมหรือเปล่าแต่น่าจะตกนั่นแหละนะครับผม ดูครับ ช่วงนี้ฝนชอบตกตอนเย็น ไม่น่าได้แหละทุกคนตกแล้ว <laughs> โอ้โหเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่เอง ฝนก็จะตกอีกแล้วถ่ายคลิปยังไม่เสร็จเลย บรรยากาศนะครับผมนี่คือ ชั้นห้าครับผม เป็นห้างที่สามารถขึ้นมาชมวิวได้ทุกคน นะครับ ซึ่งศูนย์ก็มาบ่อยนะห้างนี้มาบ่อยนะครับส่วนมากจะมาถ่ายคลิปนี่แหละนะครับ เพราะว่าเป็นได้เห็นมุมที่สวยทุกคนดูถนนด้านล่างนะครับ สวยมาก นี่เขาเรียกว่าหัวลำโพงนะครับผม แยกหัวลำโพง ทุกคน ดูเม็ดฝนนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศที่สวยงามนะครับผม ข้างหน้าคือย่านสาทรนะครับผมสีลมสาทรนะครับ สวยสุดๆ เนี่ยครับบริเวณข้างหน้าทุกคนข้างล่างนี้เป็น จุฬาลงกรณ์นะครับผม อย่างสวยเลยครับ หรูเมืองกรุงครับผมสว่างไสวศรีวิไลจริงๆครับ ตอนนี้ฝนตกไปปลอยๆนะครับผม จะจะแรงก็ไม่แรงนะครับ ตกพอกระเทิน ว้าวมุมนี้สวยจริงทุกคนได้เห็นอ่าเป็นแยกทุกคนตรงนี้เป็นแยกนะครับผมแล้วก็ วัดหัวลำโพงแล้วก็เห็นมุมตึก ตึก King Power มหานครนะครับผม อย่างสวย บรรยากาศนะครับ นี่คือ ชั้นห้า ชั้นดาดฟ้า ว้าวสวยมาก สวยจริงๆ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นหน้าห้างนะครับผมเป็นทางเดินหน้าห้าง ห้างสามย่านมิตรทาวน์นี้มีห้าชั้นนะครับผมชั้นที่แบบ แบบทั่วไปอ่ะสามารถขึ้นมาได้ห้าชั้นครับ ข้างบนนี้สว่างมากทุกคนไม่มืดเลยครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากถ้าถ้าใครมายืนอยู่จุดนี้นะครับผม ว้าวมาก นะครับ ตึกจุฬาลงกรณ์นะครับผมตึก จามจุรีสแควร์ ครับ สวยจริงๆ ดูด้านล่างถนนทุกคน ว้าวสวยมาก ยังสวย ครับมันก็จะมีทางขึ้นอีกทุกคนเป็นพักขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผมขึ้นไปอีก step หนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันที่จริงถ้าฝนไม่ตกก็จะมีคนขึ้นมาแบบมานั่งพักผ่อนเยอะนะ อันนี้ฝนตกผู้คนเลยแบบกลับบ้านกันนะครับผม นี่ครับ จุดนี้เป็น อ่า สะพานยกระดับนะคือสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม สวยเลยแหละ ถนนพญาไทนะครับผมตัดกับถนนพระรามสี่ ตรงนี้นะครับ ตรงวัดหัวลำโพง
แล้วก็จะเป็น อย่างมาก็ แล้วก็ เราถ้าเราตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอแยกศาลาแดงแยกเป็น แล้วก็
สวยมากทุกคนดู
ไปเรื่อยๆมันจะเป็นแยกที่แยกบางโพอะไรก็ไล่ไปเรื่อย
อย่างสวยเลยครับ
ดูทุกคนมันแบบ เราเห็นแล้ว
สวยจัด
ไป มาพบกับพื้นถนนที่มันสวยนะมันดูมันเงา มันดูแบบ สว่างมาก นะครับไป ไปทุกคน
สวยจริงๆครับผม ทุกคนนี่แหละทุกคนฝนตกแล้วนะครับผมถนนมันก็จะแบบเงาๆนะครับผมสะท้อนขึ้นมาแบบสวยมาก อ่า ไปกันต่อทุกคน ไปกันต่อ นี่ทุกคนตรงนี้มีการแบบ ประดับไฟด้วยทุกคนสวยมาก นะมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับผมจุดนี้จะมีอ่าที่นั่งนะครับผม อ้าว ต้องบอกเลยว่าสวยจริง ตอนนี้บรรยากาศแบบดีมากทุกคนมีลมพัดมาแบบ เรื่อยๆครับผม แต่สิ่งที่แถมมาก็คือฝนทุกคนไม่อยากให้ตกเลยนะครับผม คือช่วงนี้ฝนตกมาเกือบสามอาทิตย์แล้วนะครับผม ตกเกือบทุกวันเลยทุกคน นะครับ ข้อดีก็คือแบบ อากาศเย็นนะครับผม นะครับข้างบนก็มีที่นั่งแบบนี้นะครับผมปกติแล้วอย่างที่สูตรพูดไปนะ ถ้าฝนไม่ตก ผู้คนจะมานั่งเยอะนะครับเนี่ย นี่มุมข้างหน้านี่คือไฮไลท์เลย
มอไซค์ล้มนะรถที่เฉยหรือเปล่ามันเบรกไม่ได้นะ เออก็มันเลื่อนนะมอไซค์นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าประเทศในโลกใบนี้นะมันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่ครับจุดนี้คือสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกอย่างมันมีด้านดีและด้านไม่ดีประเทศมีด้านดีด้าน ด้านดีครับ ก็ แล้วแต่ว่าเราจะเอาด้านไหน ของส่วนไหน
ก็ ไม่ใช่นั่นก็เหมือนกันไอ้นั่นก็ให้โซฟาแบบนี้นะให้ลูกไปถ่าย ก็แบบ ยังไงเดี๋ยวไปกับคนนั้นอย่างเงี้ย ไปกับ
อย่างสวยทุกคนดู สะพานยกระดับทุกคนสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับ
ว่าแต่ละประเทศก็
ก็จะเป็น
ไม่ใช่ว่า
เหมือนที่เหมือนกูนี่เลยอ่ะ ก็เห็นคอมเมนต์ นี่เลย เห็นคอมเมนต์ใน ในเพจ
นะครับ ข้างหน้านะครับผมนะเป็นย่าน สีลม สาทรนะครับผม อย่างสวยเลย อ่ามองไปมุมนี้ทุกคนก็จะเห็นแถว สะพานตากสินนะครับถ้าเรา เอา ตึก เป็น จุดแลนด์มาร์กนะครับผมนะเป็นจุดที่แบบ mark ไว้นะครับผมตึกข้างหน้านั้นนะครับผม อย่างสวย
แต่ว่า แต่มันก็เป็นไทยแต่ว่าก็เลือกได้
สวยมาก สวยมาก
ใช่ที่เนี่ยเกมมันก็น่าสนใจนะตัวอย่างว่า
สวยจริงๆ
คำอธิบาย ถามว่าแบบทางแต่ ไม่ โอเค
อย่างสวย <laughs> สวยจริงทุกคน คุณชอบมากแบบนี้ทุกคนแบบ เวลาฝนตกเนี่ย นะครับผมถนนที่แบบอยู่ในเมืองแบบนี้ทุกคนมันจะแบบสะท้อนสะสะท้อนแสงขึ้นมาทุกคนมันจะสวยมากๆนะครับผม ว้าว สุดยอด ดูทุกคนต้นไม้ต้นใหญ่ทุกคนเขาเอามาวางไว้ข้างบนเอามาปลูกไว้นะครับผมนี่ของจริงนะครับ โอ้โหเมืองกรุง เมืองแห่งความศรีวิไลมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดู ร้านนี้ทุกคนนี่แบบ จุดที่เรายืนอยู่นะครับผมมันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนมันจะเป็นแบบ พัก ให้ให้เราแบบผู้คนมานั่งนะครับผม นี่ เปียกหมดนะครับ เป็นบันไดขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีแบบที่นั่งที่นั่งแบบนี้นะครับก็ถือว่า ออกแบบให้ผู้คนได้มานั่งพักผ่อนกันข้างบนนะครับผม ก็ถือว่าดีเยี่ยมมากๆนะครับ โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ